รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับคุณผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนในรายการ Special Things ค่ะ
วันนี้เราสองคนจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่สวนเสือศรีราชาครับ
ที่นี่มีอะไรน่าสนใจมากมายนะคะ แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามชมค่ะ
ไปกันเลยครับ
สนับสนุนโดย หลงรักประเทศไทย โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีคุณบุ๋มค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ
แม้วันนี้เราสองคนเข้ามาถึง ก็เข้ามาเจอเสือของจริงเลย ตัวใหญ่มาก อยากจะถามคุณบุ๋มเหมือนกันว่าที่เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
ค่ะ แรกเริ่มเลยนะคะ ทางผู้บริหารเราอะค่ะทำฟาร์มหมูมาก่อนค่ะ
ฟาร์มหมู
ค่อยๆพัฒนาจากฟาร์มหมู แล้วก็กลายมาเป็นบริษัทของเราเนี่ยค่ะสวนเสือศรีราชา แล้วแรกเริ่มที่เปิดเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็มีเสือแค่สองคู่เท่านั้น มาจากสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะคู่หนึ่งแล้วก็อีกคู่
เลยค่ะ
ค่ะ
หนึ่งมาจากสวนสัมพันธ์ค่ะ
ออกลูกจูงหลานมาจนกระทั่งปัจจุบัน
ผสมพันธุ์มาเพาะพันธุ์มาเรื่อยๆค่ะ
จนกระทั่งปัจจุบัน
เกือบสี่ร้อยตัวค่ะ
อ๋อ
แล้วไฮไลท์ของคนที่มาเที่ยวที่สวนเสือศรีราชาเนี่ย
ค่ะ
สมมุติมาปุ๊บจะต้องชมอะไรคะ
โชว์เสือค่ะ ไฮไลท์ของเราเสือกระโดดข้าม
ค่ะ
กระโดดข้า
เออ
มีทั้งกระโดดข้ามธรรมดา
ม
แล้วก็บ่วงไฟ
ค่ะ อ
บ่วงไฟ
เดินสองเท้า
า ค่ะ ค่ะ
เอ่อพลิกไปหมุนไป
หมุนตัวแล้วก็ข้ามพลิกไปพลิก
อ
หมุน
มา
าค่ะ
มา
แล้วก็ฟังคำสั่งให้นั่งอยู่กับที่
ค่ะ
ให้ทำตามอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ฝึกเขาใช้เวลานานไหม
นานค่ะ
เหรอฮะตั้งแต่ฝึกแต่ตัวเด็กๆเลย
ค่ะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ประมาณเสือได้หกเดือนนะคะใช่ค่ะ
สมมุติมาที่นี่ต้องมาประมาณกี่โมง แล้วดูมีกี่รอบคะอา
เราเริ่มที่ดูโชว์จระเข้เก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่ง
อ๋อ
ค่ะแล้วก็ไปเริ่มสิบเอ็ดโมง
ได้หนึ่งรอบ
โ
สิบเอ็ด
ค่ะ
ชว์เสือ
โมงครับ
ค่ะ
สิบเอ็ดโมงสี่สิบ
อา
สิบเอ็ดโมงสี่
โชว์ช้าง
โชว์ช้างค่ะ
โชว์ช้าง
ก็ประมาณใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงได้ แล้วก็มีโชว์แข่งหมู หมูคิดเลขแต่ว่าโชว์นี้ประมาณ
เหรอ
ห้า นาทีถึง แปด นาทีได้ค่ะ
อ๋
มีทุกครึ่ง
อ๋อ
อ
ชั่วโมง กำลังจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายพอดีเลยค่ะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะ ก็จะนั่งตรงด้านนี้ของเราจะมีโซ่ล็อกไว้ ไม่อันตรายค่ะ
ถ้าจะให้ชักชวนคนไทยมานะคะในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ให้เขาเดินทางมายังไงอยู่ตรงไหนติดต่อยังไง
ของเราอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ค่ะ
ถ้าเกิดมาจากทางกรุงเทพก็
ครับผม
มาทางด่วนเข้าทาง
ค่ะ
ครับผม
มอเตอร์เวย์สายเจ็ดใช่ไหมคะ
อ
ครับ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาสวนเสือศรีราชาประมาณ
า
สองกิโลถึงเบอร์ของเรานะคะ ศูนย์ สามแปด สองเก้าหก ห้าห้าหกถึงแปด ค่ะ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณมากครั
ค่ะ
แต่วันนี้นะคะทางสวนเสือศรีราชายังใจดีนะคะ
บ
มอบบัตรให้คุณผู้ชมที่ชมรายการของเรานะคะ เข้ามาเที่ยวชมฟรีถึง ยี่สิบ ใบด้วยกันนะคะ หลังจากจบรายการก็โทรศัพท์มาตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยค่ะ
ครับผม
ตอนนี้ก็ไปชมสิ่งดีๆที่น่าสนใจกันต่อเลยค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.
ปัจจุบันความเข้าใจของผู้บริโภค คอลลาเจน คือโปรตีนที่ทำให้ผิวหนังเหนียวและแข็งแรงยืดหยุ่นได้ดี เมื่ออายุมากขึ้น คอลลาเจนพร่องลงและเสื่อมสภาพตามกาลเวลา ร่างกายเราเองจะสามารถผลิตได้ แต่เมื่ออายุมากขึ้น การผลิตของร่างกายไม่เพียงพอ ทำให้เกิดการยุบตัวของผิวหนัง และนี่ก็คือสาเหตุแห่งการเกิดริ้วรอยเหี่ยวย่นของผิวหนัง เช่นรอยตีนกา ผิวหนังไม่สดใส จึงต้องช่วยเสริมให้ร่างกายอีกทางหนึ่ง ซึ่งก็ทำได้หลายวิธี เช่น โดยการรับประทาน การทาบำรุง หรือการฉีดเข้าสู่ชั้นผิวหนัง
ทุกอย่างที่อยู่ใต้ผิวหนัง ทุกอย่างที่อยู่ด้านนอกไม่เกี่ยวกับอวัยวะภายในนะครับ ข้อกระดูก เล็บ ฟัน ผมนะฮะลูกตาเราจมูก ทุกอย่างเนี่ยคอลลาเจนเข้าไปทำให้ชุ่มชื้น ชุ่มชื้นให้พอเกิดอาการชุ่มชื้น เราก็ขับเอาสิ่งที่มันเป็นของไม่ดีออกมาที่มันติดในผิวหนัง
คอลลาเจนโดยปกติจะไม่สามารถรับประทานโดยตรงได้ เพราะมีขนาดและความหนาแน่นสูงมาก ย่อยสลายแล้วดูดซึมโดยร่างกายได้ยาก จึงจำเป็นต้องผ่านกระบวนการแปรรูปให้อยู่ในรูปที่สามารถรับประทานได้ และดูดซึมย่อยสลายโดยร่างกายง่าย โดยหลักจะมีผลิตภัณฑ์ที่ทำจากคอลลาเจนสองชนิด คือเจลาติน หรือสารทำวุ้นชนิดหนึ่ง และคอลลาเจนพร้อมรับประทาน
คือว่าตามที่เรารู้จักกันทั่วไปคอลลาเจนกินและสวยกินและดูดี แต่ถามว่าเรารู้ไหมว่าคอลลาเจนเนี่ยมีกี่แบบนะครับคอลลาเจนมีมาจากหมูมาจากไก่มาคือทุกอย่างที่ที่ผลไม้ก็มีคอลลาเจนนะบางทีสัตว์พวกนี้อาจจะมีโรคมีอะไรเราก็ไม่รู้เขาสกัดมายังไงเหมือนฮอร์โมนต่างๆเหมือนเหมือนสเต็มเซลล์อะไรเราไม่รู้มันมาจากไหนแต่อันเนี้ยเรารู้ว่าโอเคมันมาจากปลาน้ำลึกแล้วก็สกัดมาเป็นโมเลกุลเล็กๆ
ในรูปแบบของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อผิว นิยมใช้คอลลาเจนที่สกัดจากปลาทะเล เพราะมีโครงสร้างคล้ายคลึงกับคอลลาเจนในร่างกายมนุษย์มากที่สุด มักนำมาตัดพันธะทางเคมีได้ด้วย กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ให้มีโมเลกุลที่เล็กลงและง่ายต่อการดูดซึม
จากผิวที่เคยแห้ง จากเล็บที่เคยเป็นดอกเล็บ แล้วก็มีกระนะคะ แล้วก็ผมร่วง ก็จะทุกอย่างคือดีขึ้นหมดเลย หน้าก็จะใสขึ้น
อย่างไรเก็บไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเพื่อสุขภาพนะคะ ลองศึกษาข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ จะได้รู้เท่าทันโลกณปัจจุบัน สามารถเลือกทานเลือกใช้ได้ตรงตามความต้องการของแต่ละบุคคลด้วยค่ะ
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว พี ที ที Life Station
บ้านสมุนไพรสุทธวินเขียนคิ้วถาวรนอกสถานที่โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์การแพทย์ธนบุรีโทร ศูนย์ สอง สี่ หก หก เก้า เก้า ห้า ห้า เมื่อไอ คิดถึงยาแก้ไออาปาเช่ อาปาเช่ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม แอมเซลคอลลาเจนพลัส
อ้าวละแนนช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะหาที่พักกันแล้ว
วันนี้นะคะขอแนะนำรีสอร์ทน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดในจังหวัดศรีราชานะคะ ภายใต้บรรยากาศสงบสวยงามเป็นธรรมชาติ แล้วก็ยังเพียบพร้อมไปด้วยห้องอาหารแล้วก็สนามไดร์กอล์ฟอีกด้วยนะคะ ชื่อที่ว่าสุวรรณ Driving Range and Resort ศรีราชาค่ะ
ฟังชื่อแล้วฟังแนนเกริ่นมาแล้วนี่ท่านผู้ชมครับเราต้องไปชมกันครับ
บังเอิญมาเจอพื้นที่แปลงนี้ครับกำลังอยากก็เลยก็เลยคิดอยากจะทำดูก็เลยลองก็เลยเกิดเป็นสุวรรณไดวิ่งเลนขึ้นมาตรงนี้ครับพื้นที่ก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ไร่ครับแบ่งเป็นโซนห้องพักรีสอร์ทแล้วก็ฝั่งสนามได driving range นะครับสุวรรณไดวิ่งเลนแอนด์รีสอร์ทเป็นสไตล์แบบบูติกครับพักผ่อนแบบง่ายๆสะดวกสบายทั้งหมดมี สี่สิบ ห้องครับก็แบ่งมีเตียงเดี่ยวเตียงคู่ครับคือการตกแต่งภายในเน้นแบบ easy living อุปกรณ์เน้นการใช้งานง่ายๆครับแบบสะดวกสบายเพื่อให้ลูกค้าได้รู้สึกถึงการพักผ่อนที่แท้จริงครับถ้ามาแถวศรีราชาก็ขอเชิญชวนมาใช้บริการนะครับสุวรรณไดวิ่งเลนแอนด์รีสอร์ทนะครับโทรมาได้เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม หก สอง สี่ ห้า แปด หรืออีกเบอร์หนึ่งครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ ห้า หก แปด ห้า เก้า ครับ
โอ้โห ชมบรรยากาศแล้วแนน ไม่ว่าจะเป็นสนามไดร์กอล์ฟไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศรอบโรงแรม ไม่ว่าจะเป็นห้องพัก
อืม
สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยก็มาพักผ่อนกันอย่างจุใจ คิดว่าท่านผู้ชมคงอยากจะมาสัมผัสกันแล้วล่ะครับ
ไม่ยากเลยนะคะ หลังจากจบรายการก็โทรศัพท์มาตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยค่ะ
มีห้ารางวัลเท่านั้นเองนะครับ
ตอนนี้ไปชมช่วงดูช่องส่องกฎหมายกันต่อเลยค่ะ
ช่วงดูช่องส่องกฎหมาย สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์
มีท่านผู้ชมนะครับที่เป็นศิลปินเป็นครูเพลงเป็นนักแต่งเพลงหลายท่านถามคำในรายการดูช่องส่องกฎหมายครับว่าเวลาเราคิดงานขึ้นมาเนี่ยพอเราขาย ผลงานเราเนี่ย ไปให้ค่ายเพลง โอ้โห มันทั้งทำซ้ำทั้งดัดแปลงทั้งออกเวอร์ชันนั้นเวอร์ชันนี้เวอร์ชันนี้เวอร์ชันนี้เอ๊ะอย่างนี้เนี่ย เราจะมีสิทธิ์ที่ได้ค่าลิขสิทธิ์เพิ่มเติมจากที่ทำสัญญาตกลงกันหรือไม่ ผลงานที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ย จะเป็นเพลง จะเป็นจิตรกรรมภาพวาด จะเป็นประติมากรรมก็แล้วแต่พอเราสร้างสรรค์งานมาเราก็เป็นผู้มีลิขสิทธิ์ทีนี้ถ้าต้องการให้รับความคุ้มครองอย่างแท้จริงที่เราขายไปเนี่ยคือไม่ได้ขายขาดไม่ได้ขายแล้วหมดไปแล้วคุณจะทำผู้ยิบพยายามยังไงก็ได้สามารถกำหนดไว้ในสัญญาได้จำกัดขอบเขตการใช้งานลิขสิทธิ์ได้ครับว่างานของเราเนี่ยจะให้ไปทำแบบไหนสมมติเราแต่งเพลงมาเรียบร้อยแล้วใส่เนื้อร้องทำนองทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จเราจะขายไปแบบนี้เราก็ระบุในสัญญาครับว่าต่อไปนี้ถ้าเอางานในมีลิขสิทธิ์เนี่ย ไปทำซ้ำทำซ้ำนี่ไม่เป็นไรทำซ้ำนี่ไม่เป็นไรครับเอาไปดัดแปลงไปทำไป arrange ใหม่ไปเปลี่ยนทำนองไปเปลี่ยนจังหวะ ทำเป็นจังหวะฮิปฮอปทำอะไรจิปาถะสารพัดขึ้นมาเนี่ย ไอ้อย่างเนี้ย ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์เพิ่มก็สามารถระบุ ไว้ใน สัญญาซื้อขายลิขสิทธิ์ได้เพราะว่าลิขสิทธิ์เนี่ยงานสร้างสรรค์เนี่ยเปิดหลักกฎหมายเลยครับว่าเราเป็นครูเพลงเราแต่งเพลงพอแต่งเพลงเสร็จเราขายงานสร้างสรรค์อันนี้เป็นเนื้อเพลงพอเราขายให้เขาไปพอเขาได้เนื้อเพลงไปแล้วเนี่ยเขาจะไปใส่ทำนองแบบไหนจังหวะยังไงก็เป็นเรื่องของเขาเพราะเขาซื้องานเราไปแล้วงานมีลิขสิทธิ์ไปแล้วอย่างนี้ พอขายทีเดียวแล้วเราก็เลิกเลยนะครับไม่ต้องได้อะไรเลยนะครับแต่ถ้าเรากำหนดเลยนะครับว่าเนื้อเพลงของเราเนี่ยรายงานสร้างสรรค์อันนี้ชิ้นนี้ ให้ทำได้ขอบเขตทำได้แค่ไหนและจะทำมากไปกว่านี้ จะต้องจ่ายค่าตอบแทนกันอย่างไร สามารถตกลงได้ครับท่านครูเพลงทั้งหลาย และอีกประการหนึ่งนะครับบรรดาที่ชอบมือถ่ายนะครับกล้องเดี๋ยวนี้ โทรศัพท์มือถือเนี่ยโอ้โห เวลาไปงาน งานเขาจัดนิทรรศการภาพวาดภาพเขียนของนักเขียน นักวาดภาพชื่อดังนักจิตรกรชื่อดัง ปั๊บเก็บภาพปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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 โอ้โหเก็บทั้งงานเลย พอเก็บเสร็จกลับไปกดสั่งปิ้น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  โหแล้วเดี๋ยวนี้ภาพนะครับถ่ายจากมือถือชัดมากเลยนะครับพอปิ้นเสร็จโอ้โหใส่กรอบเลยครับเอาไปขายเอ้ยทำไม่ได้นะครับอย่างนี้มันละเมิดลิขสิทธิ์เขานะครับถ้าคุณถ่ายมาแล้วมาชื่นชมเองนี่ไม่เป็นไรครับถ้าคุณถ่ายเสร็จปิ้นเสร็จใส่กรอบขายตามโรงแรมอะไรต่างไอ้พวกนี้เนี่ยละเมิดลิขสิทธิ์นะครับระวังนะครับจะติดคุกแล้วถูกเรียกค่าเสียหายบานเลยนะครับ
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว พี ที ที Life Station Honda City Be Your Best
น้ำมันยาตรามาวิน ยิ่งใส่ยิ่งชอบกับแชปปี้บัตเตอร์ฟลาย ศูนย์การแพทย์ธนบุรีโทร ศูนย์สอง สี่หกหก เก้าเก้าห้าห้า
ขิงเพียว
สนับสนุนโดย Hot Pot บุฟเฟ่นานาชาติ สนุกกับความอร่อยที่หลากหลายกว่าแบบนานาชาติ คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลตราสามแม่ครัว
น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ หอมทุกหยดได้รสงาแท้
ท่านผู้ชมครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องหาอาหารอร่อยอร่อยมาฝากท่านผู้ชมกันแล้วล่ะครับ
และวันนี้นะคะเราสองคนก็ขอแนะนำห้องอาหารที่อยู่ในสุวรรณ Driving Range and Resort นั่นคือห้องอาหารชื่อ Hole in One
Hole in One มาที่นี้คุ้มค่าจริงๆ
ค่ะ
ได้ทั้งที่พัก
ใช่ทั้งอาหารด้วย
ได้ทั้งอาหารได้ทั้งออกกำลังกาย
เออครบถ้วนบริบูรณ์
และตอนนี้เราสองคนก็อยู่กับคุณสุวรรณชีทา ซึ่งเป็นเจ้าของห้องอาหาร Hole in One สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับ แข็งแรงนะ ได้เดินชมนู่นชมนี่ดูแลลูกค้าไม่ว่าจะห้องอาหาร
อืม
ไม่ว่าจะเป็นที่พัก ไม่ว่าจะเป็นสนามไดร์ฟกอล์ฟคุณสุวรรณเดินทั่วไปหมด
ค่ะ อืม
หาตัวลำบากเหมือนกันพื้นที่
ครับ
นะคะ
ทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ
พื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ไร่ครับ
แบ่งเป็นส่วน
แบ่งเป็นส่วนรีสอร์ทห้องพักส่วน
รีสอร์ทห้องพัก
ค่ะ
ก็อะไรหนึ่งครั่บร้านอาหารส่วนหนึ่งแล้วก็สระว่ายน้ำส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ งส่วนหนึ่ง ครับผม
เออ
แล้วก็ห้องประชุมส่วนหนึ่ง
ห้องประชุมส่วนหนึ่ง
โอ้
ครับไดกอล์ฟส่วนหนึ่งครับ
เรามาคุยเรื่องอาหารกันดีกว่
ดีน่ารับประ
ครับ
า
ทานมากๆเลย
ครับ ครับ
เออ
นะคะ
เนี่ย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 อะไรเนี่ยมาก
<laughs> ครับ กุ้งล็อบสเตอร์ครับผม
มาทำ
ใช้กุ้งทั้งตัวเลย
อืมอ่าต่อไป
ใช่ครับ ครับนี่ปลากระพงผัดพริกสดนะครับ
อ๋อ อันนี้เป็นอาหารไทย
อืม
ครับเป็นกับแกล้ม
ค่ะ
นะครับ
แบบสบายสไตล์สบายสบายครับ
ใช่
อ่าแสดง
ครับ
ให้
ว่ามีทั้งไทยมีทั้งต่างชาติอาหารมีครบทุกอย่าง
ครับ ใช่ครับ
แล้วแต่ลูกค้าชอบข้าวผงข้าวผัดอะไรก็มีไหมคะ
ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบ
มีหมด
มีครับมีครับมีหมดครับ
เออมีหมดเลยเนาะ
ผัดเผือกมีหมด
ครับ มีครับ
ค่ะ
ส้มตำยังมีเลย แอบไปดูเม
ครับ
<laughs>
นูมาแล้วไม่มีไม่ได้เนาะ
ค่ะ
ครับ
อันนู้นก็คือ
สปาเกตตี้ซอสครีมกุ้งครับ
อื
โอ
ครับ
มใส่ไข่กุ้งมาด้วย
้
ใส่ไข่กุ้งด้วยครับ
นะอ่าสไตล์ญี่ปุ่นผสมฝรั่ง
สไตล์ญี่ปุ่นใช่ครับครับ
เนาะอืมอันนี้
อันนี้คือสปาเกตตี้ซีฟู้ดนะครับ
อ
อืม
ื
อืมครับ
ม
อันนี้ก็ฝรั่งผสมไทย
ใช่ครับครับ
เยอรมันก็มี
อ่าอันนี้
ครับเยอรมันก็มีขาหมูเยอรมันนะครับ
ความอร่อยอยู่ตรงไหนคะหมูที่นี่
หนังกรอบครับเนื้อนุ่มๆอะ
กรอบ
อื
ครับ
เนาะ
ครับ
มกรอบนอกนุ่มใน
นุ่มนะใช่ครับ
แต่เชื่อเถอะ
มีน้ำจิ้มด้วย
ครับนั่น
แนนที่เนี่ยเขาลงทุนสร้างเขา
ครับ
อืม
ลงทุนสร้างพวกเชฟพวกกุ๊กที่นี่เขาคัดมาจากฝีมือยอดเยี่ยมทั้งนั้น
โอ้
ครับ
เพราะว่าคุณสุวรรณไม่ยอมไม่เสียชื่อ
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ไหมใช่ไหมจริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับนะ
ท่านผู้ชม
ครับ
อยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับลองมาชิมอาหารที่นี่รับรองว่าช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นจริงๆ
ค่ะ
ครับ
ในช่วงปีแรกนี่นะฮะต้องทำให้คนรู้จักก่อน
ปีแรกครับครับ ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าราคาต้องไม่แพง
ไม่แพงครับไม่แพงครับ
ไม่แพงมาก
เนาะ
ครับ
แล้วรองรับลูกค้าในส่วนของร้านอาหารในสักกี่คนนะคะ
ก็ถ้าเราก็มีทางโซนทางถ้าถ้าในห้องอาหารก็ประมาณร้อยกว่าคนนะครับแล้วก็เราจัดเลี้ยงก็ได้ประมาณพันคนนะครับ
อืม
เปิดบริการตั้งแต่กี่โมงคะที่ห้อง
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าครับเช้าเก้าโมงเช้าครับ
เก้าโมงเช้า จนถึง
ห้าทุ่มครับ
โอ้โหถือว่ายาวเหมือนกันนะ
ครับ ยาวเหมือนกันครับ
อ่าถ้าหากคุณผู้ชมสนใจอยากจะแวะมาที่สนามกอล์ฟหรือว่ามาทานอาหารที่ห้องอาหาร
ครับ
Hole in One นี่เดินทางมายังไงคะ
ครับ ถ้ามาจากกรุงเทพใช่ไหมครับก็มาทางมอเตอร์เวย์ใช่ไหมครับมาถนนเข้ามาเชื่อมถนนสายเจ็ด
ครับ ฮะ ครับผม
ครับมุ่งหน้ามาสวนเสือศรีราชาครับ
อ๋อ
ครับก่อนถึงสวนเสือศรีราชาจะมีป้ายสุวรรณไดวิ่งเลนแอนด์รีสอร์ท
อ๋อครับผม
ครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาครับประมาณแปดร้อยเมตรครับ
เบอร์โทรศัพท์คะ
มีศูนย์แปดสี่ครับสามสี่ห้าหกแปดห้าเก้าครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณคุณ
คุณสุวรรณ
ครับ
สุวรรณนะค
มากคร
ครับยินดีคั
ะค่ะ
บ
รับครับ
และทางรายการนะคะก็มีผลิตภัณฑ์น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่แล้วก็ผลิตภัณฑ์ขิงเพียวมอบให้ด้วยค่ะ
ครับ
และตอนนี้นะคะไปชมศัพท์ภาษาอังกฤษสนุกๆกันในช่วง ดี ไอ วาย Show ค่ะ
ช่วง ดี ไอ วาย Do It Yourself สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์
สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกับช่วง ดี ไอ วาย Show อีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะน้องโยก
วันนี้เราจะมาทำกระบอกใส่ของค่ะ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
มีขวดน้ำพลาสติก กรรไกร คัตเตอร์ ปากกาเมจิก พู่กัน และสีอะคริลิกค่ะ
เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราจะมาร่างรูปทรงที่ขวดก่อนค่ะ พอเราร่างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดส่วนเกินออกไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาลงสีกันเลยค่ะ วิธีทานะคะ เราก็จะทาสีตัวที่เป็นสีพื้น โดยทาให้ทั่วของตัวกระบอกค่ะ หลังจากที่เราทาสีพื้นลงบนตัวแมวแล้วนะคะ เราก็จะมาตกแต่งรายละเอียดของตัวแมวกันค่ะ โดยเริ่มจากส่วนหูของแมวแล้วก็ตรงจมูกด้วยสีชมพูค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำตรงตาแล้วก็หนวดของแมวค่ะ โดยเราจะใช้สีดำค่ะ เป็นไงคะน้องหยกเหมือนแมวหรือยังคะ
เหมือนแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ กระบอกใส่ของของเรา เห็นไหมคะว่าขวดที่เราไม่ได้ใช้แล้วก็สามารถนำกลับมาใช้เป็นของที่มีประโยชน์ได้ค่ะ พบกับช่วง ดี ไอ วาย Show ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคงสนุกไปพร้อมกับเราสองคนนะครับ
รับรองว่าโปรแกรมดีๆมีมาฝากคุณผู้ชมทุกวันจันทร์อย่างแน่นอนค่ะ
พบกันใหม่กับเราสองคนในวันจันทร์หน้าบ่ายสองโมงห้าสิบนาทีทางช่องห้านะครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ